ผลไม้เยอะ อ่า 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 อ่าเดี๋ยวจะมีช็อตเด็ดไหมเราไม่รู้นะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ นาทีระทึกนะดูคุณพ่อ ทำอะไรเนี่ยแต่งตัวอะไร เขานะ โอ้เอาโชคเอาลาภบ่โอ้คุณพ่อแต่งตัวเอาโชคเอาลาภนะคะตัวนี้เอาเดี๋ยวก็จะได้ลาภลอยจากลูกชายมาลงนะ <laughs> เดี๋ยวลูกชายว่าใครหนาขาวๆปะนี้ ไม่รู้จักอีกเลยเนาะ โอ้ยลมแรงนะคะ รู้แล้วครับก่อน นะครับเลย วันนี้เรามีกิจกรรมที่บ้านนะคะ มาสักการะบูชาพ่อโอเล่นะคะ ซึ่ง วันที่ 16 เมื่อกี้คุณพ่อนะคะ มีการทำพิธีตัดหางพ่อโอเล่เนาะซึ่งตอนนี้ก็กำลังตกมันอยู่นะคะ ก็น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะคะ น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะคะ ที่ตกมันแล้วเราทำพิธีตัดหางช้าง แล้วก็เข้าไปใกล้ๆเขาได้ มีอ้อยมีกล้วยนะคะ เมลอนแตงกวานะคะ อันนี้จะเป็นหางพ่อโอเล่นะคะ
เอา เอา เรียก มา เอาเดี๋ยวป้า เอา เรียก เอา ไอ้ตู้ครับ
ดูพ่อนะ <laughs> โคลนเต็มกางเกงเลย
ไอ้ลาบแล้วพี่น้อง ไอ้ลาบแล้ว ตอนนี้แต่งตัวครับผมแต่งตัวให้มันเสร็จแล้ว
อะไรคอเขายาวข้างข้างข้าง
ไม่เป็นไร
ตามสถานการณ์ใช่ไหม
เดี๋ยว
ตามน้ำไปก่อน
กูเดี๋ยวจะเอายังให้เขาเสร็จก่อน
ตามน้ำไปก่อนนะคะ
เอายังให้เสร็จก่อนยังป่วย ครับผม เพื่อที่จะได้
รักกลัว นี่ตัวนี้คุณพ่อก็
อันนี้เลยมองวิ่งไปเดี๋ยวจะให้ดู รู้คือตั้งแต่
โอเค ภาพสวยจัดไป
เตรียมพร้อมด้วยพี่น้องไหว้พร้อมกันครับผม ไหว้พร้อมกันเด้อ อันอธิษฐานเอาพร้อมกันเด้อผู้ที่กำลังเบิ่งอยู่นั่นน่ะ FC ที่กำลังรับชมอยู่นะครับอธิษฐานพร้อมกันเลยนะครับ อธิษฐานเด้อ
หน้าเจ้าคือขาวแต่ว่า
อย่าเจ้าอย่ายิ้ม ข
<laughs> เคยก็อยากหัวเจ้าเนาะ
นาดแม่ตุ้ยยังอยากหัวเราะเลยครับท่านผู้ชม เวลารับชมเนี่ยครับรับชมอยู่เนี่ยถ้ารับชมอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งหัวเราะนะครับเดี๋ยว มันจะเสียเลยครับ
<laughs> โอเล่มงแล้วน่ะงงแล้วล่ะ
เอาอย่า
ลูกชายงงแล้ว
อธิษฐานเอาเด้ออยากได้อย่างอธิษฐานเอาเด้อ ขอสุขขอลาภเด้อลาเด้อ ให้เฮงๆปังๆอย่างสิละให้ FC เขามันๆเฮงๆปังๆเด้อ
คุณพ่อก็ขอพรแล้วนะคะ
อ้าว
มาวางไว้นี่คืน
เรา
เอาผลไม้ให้ลูกชาย
FC ถ้ารับชมอยู่ตอนนี้นะครับอธิษฐานเอาเลยนะครับอธิษฐานเอาแล้ว ตอนนั้นก็จะเอาผลไม้นะครับที่เราเตรียมไว้ ใส่กับอันนี้เลย ใส่กับอันนี้เลย
แล้วลูกชายจะไม่ดึงเหรอพ่อ
ไม่
<laughs> ไม่ใช่ไหม
เรื่องเขารู้ความ เรื่องจะให้คอยของไปอันนั้นบอก โอ้ เยอะเลย ตอนนี้มันจับ
โอ้ได้กินกระบะหนึ่งเลยนะ
โอ้เนาะ FC คืออะไรเจ้าเบิ้งเป็นของกินเมืองอ้อยเบิ้งอย่างอันนี้อู้คุณแม่จับมาเป็นเครือเลยนะครับ นี่จะได้เป็นเครือเลย เอ้า ก็สิหลักไปในบ่ดิ
โอ้โห ไปได้ไหมเนี่ยนะ โอเล่สวัสดีครับก่อน โอ้จับ
เอาดึงไปนะดึงไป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 
เออโอเคค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน
อ้าว ไอ้ที่ละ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  เฮ็ดหยังกับกล้วยๆครับผม ลุงเรื่องจะได้ลุงเรื่องเก่าหนาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเราเตรียมอ้อยสดๆหวานๆมาให้เขาเยอะเยอะเลยฮะ
โชะโชะ ไอ้ดิ้งล็อกเพาะมอง เดี๋ยวพ่อเรียกก็มีผลไม้เต็มกระบะเลยนะคะ ทำกิจการคิดสิ่งใดก็ขอให้รุ่งเรืองนะคะ
ยังวะเนี่ย เจ้าหน้าที่เราเมื่อกี้ เดี๋ยวคุณจะรอนะฮะ เดี๋ยวเรามีคำถามนะครับว่า ยาวกี่เซนติเมตรครับผม ยาวกี่เซนติเมตรนะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับโอเล่ FC Thailand แล้วก็ งามโชคบักหลา Family ครับเจอกันที่ YouTube ครับผม โชคดีเฮงๆมันๆทุกคนครับผมสวัสดีครับ ให้ได้กดไลค์ต่อครับ ไลค์ต่อ มา เครื่องหนึ่งเรา ใช่ปะ ใช้เครื่องคอยดินั่นดิ เครื่องนั่นบอก